สวัสดีเจ้า วันนี้จะแก๋งบ่าหนามแก้วหน่อมนะเจ้า บ่าหนามแก้วในสวนเฮานี่แหละเนาะ เก็บยอดไปกิ๋นหลายรอบแล้วนะเจ้า รอบนี้ก็คือยอดใก้หมดละ เหลือแต่ลูกนะเจ้า อันนี้ก็เอาไปลูกเดียวก็ปอเนาะ อันนี้เฮาก็มาเก็บไอ้ใบแมงลักนะเจ้า หรือผักอีตู่เนาะ ภาษาเหนือฮ้องก้อมก้อนะเจ้า นิยมเอาไปแก๋งใส่ไอ้ฟักแก้วนะเจ้า มันจะหอมๆ เนาะ มาดูแม่เตรียมวัตถุดิบนะเจ้า เอาปลาช่อนมาจี่มาย่างก่อนนะเจ้า วันนี้จะแก๋งใส่ปลาย่างเนาะ เอาบ่าฟักแก้วมาหั่นมาซอยพอดีคำนะเจ้า ใผมักชิ้นใหญ่ก็หั่นใหญ่ ใผมักชิ้นน้อยก็หั่นน้อยเนาะ แล้วแต่คนมักคนชอบนะเจ้า อันนี้บ่าฟักแก้วหน่อมนะเจ้า เอาป๋าย่างใก้สุกละ กำเดียวเฮาก็จะเอาออกไปแกะนะเจ้า อันนี้มาเตรียมเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่หอมแดงลงไปนะเจ้า กระเทียม แล้วก็พริกหนุ่มนะเจ้า แก๋งฟักแก้วในวันนี้ใส่พริกหนุ่มเนาะ มันจะเปิงๆ ใส่กะปิลงไป ตามด้วยป๋าฮ้า เอาตั้งหม้อเลยนะเจ้า เอาน้ำใส่ลงไป น้ำฮ้อนดีแล้วก็เอาเครื่องแก๋งตี้เฮาต๋ำตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็จะรอให้น้ำมันเดือดนะเจ้า แล้วค่อยใส่ฟักทองนะเจ้า อันนี้เฮาก็มาเด็ดใบแมงลักไว้รอเลยนะเจ้า ใส่นักหอมนักเน้อใบแมงลักเนาะ อันนี้น้ำเดือดได้ตี้แล้วเจ้า ใส่ฟักทองลงไปเนาะ บ่าฟักแก้วหน่อมนี่แก๋งสุกง่ายนะเจ้า กำเดียวก็สุกละ มาแกะป๋าจี่นะเจ้า ป๋าช่อนนี่เอามาย่างมาจี่ก่อน แล้วค่อยไปใส่แก๋ง มันจะหอมๆ นะเจ้า น้ำก็จะนัวเนาะ เติมผงนัวลงไปนะเจ้า ผงชูรสนิดหน่อย อ้าว คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยป๋าจี่นะเจ้า กำเดียวแก๋งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาชิมรสชาติกั๋นเนาะ จางยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า จางเกลือใส่เกลือ จางผงนัวใส่ผงนัวเนาะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเจ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปนะเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นเนาะ อ้าว ยกออกจากเตานะเจ้า เป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า แก๋งบ่าหนามแก้วง่ายๆ นะเจ้า บ่าหนามแก้วในสวนเฮาเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า